ขอเสียงปรบมือให้กับแขกรับเชิญพิเศษของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะหานะคะสับกันเอาสาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะงานเทศกาลเที่ยวงานวัดเพชรก็ได้เปิดเป็นทางการแล้วนะคะวันนี้วันแรกนะคะมากันได้เลยจนถึงวันที่
ย้อนวันวานสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ครับก็มามาเหมือนมาเที่ยวงานวัดนะครับก็เป็นเทศกาลเปิดงานวัดที่แฟชั่นไอแลนด์ครับก็ก็สนุกครับแล้วก็ได้มาเต้นรำด้วยกันอีกรอบหนึ่งครั่บ
<laughs> ใช
เป็นลีลาดมิ้น
ก็ย้อนย้อนในละครค่ะ ก็พยายามก็ซ้อมกันเต็มที่เลยเนาะเพราะว่าห่างหายจากการเต้นรำมานาน
ซ้อมกัน
สำหรับพวกเราทั้งคู่ชอบบรรยากาศงานวัดไหมครับ
ผมชอบนะเพราะว่า
ชอบ
คือเอาตรงแล้วของกินเยอะดีครับผมของกินเยอะแล้วก็เหมือนบรรยากาศ
เออ
outdoor ที่แบบร่มร่มรื่นแล้วก็มีโชว์เยอะๆครับผมว่าสนุกดีครับ
น้องมิ้นล่ะครับ
ชอบค่ะ เพราะว่าอย่างที่เจมบอกว่าของกินเยอะอาหารเยอะ แล้วก็มีแบบเกมสนุกสนุกให้เล่นตลอด
ชิงช้าสวรรค์ไงมินชอบ
ใช่ใช่
พีเรียดอีกแล้วจ้ะสวยมากเลยเป็นไงบ้าง
ขอบคุณค่ะ ก็ดีค่ะ ก็ก็เป็นแนวในละครก็อยากอยากที่กลับมาแต่งอยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าหาโอกาสแต่งได้น้อย
เมื่อกี้ได้ไปเดินชมอาหารอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
ตอนมาถึงตอนแรกได้ได้เดินชมแล้วค่ะอาหารเยอะมาก อยากอยากให้ทุกคนมาเยอะจริง
สำหรับตัวเจมนี่ชอบเล่นปลาปงปลาโป่งอะไรอย่างงี้กับงานมันไหม
ก็ชอบครับก็ชอบเล่นปลาไอปลาลูกบอลนะครับแล้วก็ให้คนตกน้ำแล้วก็ยิงปืนครับยิงปืนเอา
ๆสาวน้อยตกน้ำ
ตามนั้นแหละครับผมก็ชอบเล่นอยู่แล้วก็เหมือนเด็กผู้ชายเวลาไปก็อยากได้ของเล่นอยากได้ปืนอยากได้อะไรก็ว่าไปครับผม
ช่วยฝากหน่อยครับกิจกรรมงานวัดดีๆแบบนี้
โอ้โห จะบอกว่างานนี้คือเหมือนงานวัดจริง ๆ แต่เรามาจัดข้างในแอร์เนาะ
อือฮึ
ก็มีชิงช้าสวรรค์ด้วยสมจริงมากๆเลยใครที่ที่ที่จะมาเนี่ยมากันได้เลยค่ะ
ครับแล้วก็มีโชว์ของทางวงสุนทราภรณ์นะครับแล้วก็จะมีนักแสดงอีกนักแสดงแล้วก็นักร้องอีกหลายท่านเลยครับศิลปินหลายท่าน่
ใช
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นงานพิเศษจริงๆครับ
อ่าอามีวันนี้มาออกงานคู่กันเหมือนเป็นครั้งแรกหลังจากที่ตกเป็นข่าวว่า
เราเหล่า
มีข่าวว่าเราเกาเหลาปล่อยข่าวว่า เจมอะไรอย่างนี้
จริงๆเราก็เจอกันตลอดเนาะงานในช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีอะไร
ถือว่าข่าวนี้ถือว่าวันนี้เป็นการสยบข่าวนี้เลยไหมครับ ว่าเราแบบเกาเหลาอะไรอย่างนี้
ไม่ได้ทะเลาะกันอะไรอย่าง
จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ผมก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วผมไม่ได้ผมไม่เชื่อด้วยซ้ำไปว่าเขาว่าเขาเป็นคนพูดแล้วก็ผมเองก็เฉยๆครับผมเจอหน้าเขาก็เหมือนเดิมก็คุยกันเหมือนเดิมครับผมไม่ได้มีอะไรครับ
เออ อ่ะน้องมิ้นล่ะครับ
น้องมิ้นนะคะตอนนี้แบบหายเครียดไหมว่าก่อนหน้านี้เราก็เจอกระแสนี้อะไร
ก็จริงๆเราก็ไม่มีอะไรเนาะเราก็ยังเป็นเพื่อนเพื่อนกันเหมือนเดิมปกติไม่มีอะไรค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้เครียด
หลายๆคนยังบอกว่าเออเจมยังแบบติดใจเอาความมิ้นอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือหายแล้วเนาะ
ไม่เคยติดใจเลยครับผมก็ก็ยืนยันได้ว่าไม่เคยโกรธมินครับผมแล้วก็ก็เชื่อว่าเขาไม่ทำเพราะเราก็รู้จักเขามาปีหนึ่งทำงานด้วยกันผมไม่น่าใช่หรอกครับผม
อืม
น้อง
คุยกันถึงประเด็น
ไม่ได้คุยด้วยครับผม
ไม่ได้คุยเลยค่ะ
ใช่ครับ
เรียกว่าปล่อยผ่านไปไม่ได้สนใจมัน
ใช
ถูกต้องครับผม่ใช่
ใช่ไหมครับ
เจมพูดแบบนี้กินโลกไหมคะ
<laughs> จริงๆมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าเราก็ยังเป็นเพื่อนกันเจอกันก็บ่อยเนาะตามงานช่องอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
เป็นเพื่อนเป็นพี่ที่น้องที่ดีต่อกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าก็เป็นคู่ขวัญยอดฮิตแล้วแบบว่ากลับมาเป็นคู่ขวัญกันเหมือนเดิม
<laughs> ก็ดีค่ะ
ก็ก็ดีครับดีใจที่คนเขาชอบโรในปีเพียงขวัญอยู่ครับผม <laughs> ถึงแม้ละครก็จบแล้วก็ก็ยังจำได้ก็ยังจำได้ถึงบรรยากาศเก่าๆก็ยังย้อนมีคนเขาบอกว่าเขาก็ยังย้อนไปดูกันอยู่ทุกวันนี้เราเราเองก็ดีใจครับผมดีใจครับ
มิ้นล่ะครับได้เป็นคู่ขวัญกับน้องเจเป็นคู่ขวัญคู่ใหม่เลยแล้วก็แฟนคลับก็เยอะมาก
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าก็ก็เหมือนถือว่าละครเราก็ประสบความสำเร็จเนาะแล้วก็ ก็อยากที่จะร่วมงานกันต่อได้เรื่อย
ครับ
มีมั้งไหมครับใครติดต่อมาให้ร่วมงานคู่กันอะไร
ๆ ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็มีเป็นเนี่ยเนาะอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเป็นอีเวนต์ครับผม
แต่ละครนี่ก็ต้องลุ้นกันต่อไป
ใช่ครับผมละคร
ค่ะ
แต่ทั้งคู่เราอยากจะเล่นละครกลับมาเล่นละครด้วยกันอีกไหม
ก็ลุ้นต่อ ถ้ามีโอกาสถ้าถ้าผู้ใหญ่เห็นว่าบทเหมาะสมเราก็ยินดีอยู่แล้วครับผม
ดีค่ะ
โอเคครับ
อ่ะถามถึง
อ่ะ
ประเด็นนิดนึงเขาบอกว่างานเราแบบรับทรัพย์เยอะมากเลย
ใครมิ้นหรือเจมส์
ทั้งคู่เลยควงคู่กันออกงานรับทรัพย์เยอะมากเลยค่ะ
ยังไงนะครับผม
เออ
อ๋อ ไม่เราก็เป็นเป็นบางช่วงแล้วที่พวกเราว่างมากกว่าอย่างเวลาอย่างช่ว่งนี้ผมก็รอถ่ายละครใช่ไหมครับรอละครเรื่องต่อไปแล้วก็มีโอกาสได้มาพบคนหลายๆคนพบผู้ผู้ชมพบพบคนที่บ้านอะไรเงี้ยคนตามบ้านตามอีเวนท์ที่ต่างจังหวัดก็มีครับผมก็ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นธรรมชาติหลังจากละครจบแล้วก็ได้ไปเจอคนอื่นครับผมก็ดีใจครับ
ใช
น้องมิ้นล่ะคะว่าไงแบบเออเขามามาว่าเราแบบฟาดค่าตัวไปหลายบาทเลยออก
จริงๆงานนี้ติดติดต่อมาตั้งนานแล้วเนาะตั้งแต่
ออกอีเวนต์คู่น้องเจ
งานนี้ใช่ไหมครับครับใช่
ละครเนี่ยใช่ตั้งแต่ละครยัง on อยู่เลยค่ะ ก็ถือว่าก็ถือว่าดีค่ะ แต่ว่าราคาเราก็ยังอยู่ใน rate ปกติส่วนของมิ้นคือเราไม่ได้รับแบบว่าคู่กันในราคาเดียวกันก็คือต่างคนต่างรับ
กลัวคู่คู่จิ้นอื่นเขาคอมเมนต์ไหมคะคู่จิ้นของเราแบบเออกลัวคู่ออกงานรับทรัพย์เยอะมาก
กันค่ะ
ก็ ไม่มึงครับผมก็แต่ละคนก็แต่ละคนก็มีหน้าที่ของแต่ละคนแล้วก็
ใช่
rate ของแต่ละคนก็ไม่ผมเชื่อว่าไม่เหมือนกันเพราะว่าต้องรับผ่านผู้จัดการอย่างมิ้นก็เป็นคุณแม่ใช่ไหมครับผมเชื่อว่าคุณแม่กับผู้จัดการกันทุกคนก็ต้องคุยกับทางอีเวนต์หรือทางผู้ใหญ่อยู่แล้วฮะ
ด้วยความพอคนเขาอินกับกระแสละครคุณชายอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเราก็เลยแบบว่ามีแบบเออมีอะไรอย่างเงี้ยคน
ก็โอกาสที่ได้เจอคนมากขึ้นครับโอกาสที่พวกเราอาจจะได้มาเจอคนมากขึ้นแล้วก็ที่เขาอยากจะเห็นรณพีเพียงขวัญหรือว่าคุณชายท่านอื่นๆแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่พวกเราได้มาเจอกันมากขึ้นครับผม
เขาบอกว่าอัพค่าตัวแบบเหยียบแสนเลยอะ
งานคู่จริงงานคู่อย่างที่บอกว่าต่างคนก็ต่างใช่ต่างคน่ต่างรับครับผมมากกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหมือนร่วมร่วมกันหรืออะไรอย่างงี้ครับผม
ต่างรับใช
แสดงว่ามันขึ้นอยู่กับการทำงานของเราด้วยใช่ไหมครับแต่ละงานอะไรอย่างงี้
ก็คือมินไม่เคยรับงานในราคา rate คู่กันอยู่แล้วก็คือเราก็รับต่างคนต่างรับปกติอยู่แล้วค่ะ
อือฮึ
แต่ต่างคนต่างรับนี่เหยียบเหยียบเฉียดเฉียด
ก็แล้วแต่งานครับแล้วแต่แล้วแล้วแต่ว่าดีลมาตอนไหนหรือว่าแล้วแต่ว่า
แต่ เป็นงานแบบไหน
ว่าทำอะไรยังไงบ้างครับใช่ครับผม
สำหรับพวกเราซีเรียสไหมครับที่โดนจับตามองเรื่องค่าตัวอะไรอย่างนี้ทั้งคู่เลย
อืมก็ไม่นะจริง
ไม่ซีเรียสครับผม
rate ก็อยู่ในปกติอะค่ะเราก็
เออ
ใช่ครับ
ไม่ได้แบบว่า up อะไรกัน
ไม่เยอะหรอกครับก็ก็ก็ rate ทั่วไปของทุกๆคนครับว่าอย่างที่บอกว่าแล้วแต่ว่างานจะเป็นยังไงมากกว่าครับ
กลัวเวลาข่าวออกไปแล้วคนที่แบบว่าเขาเป็นแบบเจ้าของอีเวนต์อะไรเงี้ยจะเข้าใจผิดไหมครับคิดว่าค่าตัวเราพวกเราเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อผมว่าไม่หรอกคือถ้าเจ้าของอีเวนต์ก็เขาก็ต้อง
เข้าใจ
ที่ที่เคยทำงานกับเราเขาก็จะรู้ไงว่าเราเป็นยังไงแล้วก็แล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดพวกเขาได้ทำงานกับทำงานกับพวกเราเขาก็จะรู้ว่าผมกับมิ้นจริงก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
พี่ เดี๋ยวเอาเจมส์จิรายุแล้วเหมือนประมาณเขาเปรียบเทียบเราสองคนว่าเรานิสัยดีกว่าเยอะเลยอันนี้ยังไงครับ เออ ได้ยินแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง เออ
เอ่อ ผมว่า ผมว่าไม่หรอกครับคือจริงๆการที่ถ้าคุณจะชอบใครอะไรยังไงครับคือมันก็เป็นคือความรู้สึกของคุณที่คุณชอบคนในคนนั้นซึ่ง คือจะมาเปรียบเทียบไม่ได้หรอกครับว่าใครนิสัยดีกว่าใครหรืออะไรยังไงเพราะว่าการที่คนอาจจะบอกว่าเจมส์จีนิสัยไม่ดีแต่ว่าคนนึงอาจจะบอกเจมส์จีนิสัยดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าอย่าอย่ามาเปรียบเทียบกันเลยดีกว่าเพราะเจมมาก็คือเจมมาเจมส์จีก็เป็นเจมส์จีครับผมแล้วก็อย่างที่พี่บอกเปรียบเทียบกันใช่ไหมว่าผมนิสัยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้าถึงได้ง่ายกว่าอะไรอย่างนี้
อ๋อจริงๆผมว่าไม่หรอกคือ มันจริงๆเจมส์จีเขาเป็นเขาเป็นคน nice ครับผม
เออ
ผมว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบเข้าถึงยากหรอกครับจริงๆเขาเป็นคน nice มากเลยครับ
ตัวเจมส์ได้ไปดูแฟนเพจที่เขา anti ไหมครับเพราะว่าเหมือนประมาณว่าเขากระบาดหมายหัวเจมส์จิไปเลยแล้วก็
ไม่ได้ดูครับผม จริงเหรอครับ
ทำเราดีมากอะไร
อ๋อผมไม่ไม่เคยดูเลยครับผม
คนก็เลยเปรียบเทียบเหมือนประมาณว่าเจมส์จิเป็นซุปตาเทวดาแต่เราเป็นซุปตาเดินดินอะไรอย่างนี้
อ๋อ ครับก็ก็จริงๆก็ดีใจที่คนเขาคนเขาชอบเราแหละนะครับแต่ว่าผมว่าถ้าเกิด เปรียบเทียบอย่างนี้ผมเองก็ผมเองก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรครับไม่ได้ไม่ได้สนใจตรงนี้เท่าไหร่ว่าคนเขาจะเปรียบเทียบอะไรยังไงแต่ว่าผมแค่รู้ว่าสำหรับผมผมว่าเจมส์จีเขาจริงๆเขาก็เป็นคน nice ครับผมครับ
มันจะทำให้เราสองคนมีปัญหากันไหมครับเพราะว่าคนเขาตั้งแบบว่าแบ่งฝ่ายกันอย่างเงี้ย
เออผมว่าไม่หรอกเพราะยังไงสุดท้ายผมกับเจมส์จีก็ก็ยังก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับผมแล้วก็ส่วนอย่างที่บอกครับว่าคุณจะชอบใครหรือว่าคุณจะมองมีมุมมองกับใครอะไรยังไงครับก็นั่นก็เป็นสิทธิ์ของคุณแล้วครับผม
สำหรับตัวเจมส์ชอบไหมครับคำว่าซุปตาเดินดินที่เขายกให้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมถ้าเดินดินก็โอเคแต่ว่าซุปต ผมว่าผมยังไม่เป็นซุปตาร์หรอกครับอีกต้อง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 เขาเรียกว่าต้องต้องเก่งกว่านี้อีกเยอะเลยครับต้องต้องหาประสบการณ์ต้องเขาเรียกว่าต้องต้องทำให้คนดูเขาทุกคนเชื่อให้ได้ว่าเราเก่งจริงๆครับก็ต้องใช้เวลา อะไรนะครับ ไม่ได้คุยเลยครับผมก็เนี่ยเวลาจะคุยกับเจมส์จีก็จะแบบให้กำลังใจว่าเอ้ยสู้ๆนะเพราะเพราะเขาทำงานหนักไงครับแต่เราเองก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยได้คุยเรื่องนี้กับไม่ค่อยไม่ค่อยได้คุยเรื่องพวกนี้ ไม่เคยครับผมเขาไม่เขาไม่ได้ปรึกษาเพราะอย่างที่บอกว่าเราก็เป็นเด็กผู้ชายก็คุยกันถึงเรื่องแบบเรื่องชิลๆเรื่องเที่ยวๆอะไรอย่างนี้จะมากกว่าครับ
แต่เหมือนทางฝั่งพี่หนุ่ยศรีจิรานะคะชื่นชมเรามากเพราะว่าขอถ่ายรูปได้ง่ายกว่าอะไรอย่างนี้
อ๋อ ก็ผมว่าอย่างนี้อย่างที่ผมบอกครับว่าการที่ เรื่องเรื่องเรื่องนั้นใช่ไหมครับผมเองขอไม่พูดดีกว่าเพราะผมก็ไม่รู้เท่าไหร่ว่า เรื่องเป็นอะไรยังไงครับแต่ว่าเท่าที่ผมรู้คือ เอ่อผมก็เคยถ่ายรูปกับพี่นุ้ยใช่ครับแต่ว่าตอนนั้นคือผม ถ่ายได้ครับ
เออ
แต่ว่าส่วนเจมส์จีผมไม่รู้ครับแต่ผมรู้แค่ว่าเจมส์จีตอนเราถ่ายละครด้วยกันเขาเป็นคน nice ครับผมแต่ว่า
เพราะเป็นกระแสแบบนี้คนเลยเอาจับไปเปรียบเทียบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องถ่ายลงถ่ายรูปได้ถ่ายรูปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า แต่อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์ผมไม่ได้อยู่ไงครับผมขอไม่พูดดีกว่าแล้วกันเพราะว่าเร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 าไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงครับแต่เราแค่เราเคยเจอสองคนนี้จริงๆแต่เราไม่เคยเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงครับผมไม่ได้คุยกันถึงเรื่องนี้ก็ก็รู้ว่าแบบเออจีถ่ายละครอยู่อะไรประมาณนี้ซะมากกว่าแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คุยลงลึกไปถึงตรงนี้ครับผม
ครับ เจมส์ครับเมื่อวานมันก็เหมือนเป็นประเด็นขึ้นมาว่าเจมส์จิจะมางานนี้แต่ว่าไม่มาพวกเราคุณชายเลยก็รวมตัวแอนตี้เขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขารับงานขอ้งเขามากกว่าที่จะงาน
โอ ย อันนี้ผมว่าไม่จริงเลยครับเพราะว่าเพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่มีไม่มีอะไรเลยครับเมื่อวานทุกคนก็เดินแบบผมก็ออกไปร้องเพลงก็สนุกสนุกแล้วก็ แล้วทุกทุกคนก็รู้ว่าเจมส์จีเขาเขาเขายุ่งจริงๆเขาเขาต้องถ่ายเหมือนถ่ายละครครับเมื่อวานเราก็เข้าใจครับผมว่า
แบบนี้ต้องโทรเคลียร์กับเจมส์จีเล่าให้เขาฟังไหมคะ
ไม่ไม่ต้องหรอกครับเพราะว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าคือเจมส์จีเขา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 ก็สามารถ handle ของเขาได้แล้วก็มันเป็นเรื่องที่คือเราพวกเราเองก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่มีความคิดเห็นมากเท่าไหร่ครับเราก็รู้ว่าอ๋อเพื่อนถ่ายละครเพื่อนเหนื่อยก็เท่านั้นเองครับผมไม่ได้ไม่ได้รู้ไปถึงข่าวอะไรมากครับ
ด้วยความที่คนไม่เห็นหน้าเจมส์จิในงานของเราแต่ว่าไปเห็นอีกงานหนึ่งคนก็เลยมองว่าเออคุณชายเขารวมตัวกันแบบว่าแบนเจมส์จิหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อ๋อผมว่าไม่หรอกครับผมว่าคือเราก็ยังรักกันก็ยังเป็นเพื่อนๆกันเหมือนเดิมแต่ว่าอย่างที่บอกทุกคนก็มีงานที่ทุกเขาต้องทำเขาต้องไปงานของเขาซึ่งทุกพวกเราเข้าใจกันอยู่แล้วครับ
อืม เมื่อวานได้มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้ไหมครับแบบว่าคุยถึงถามเรื่องเจมส์จิอะไรเงี้ย
ไม่มีครับผม ไม่มีก็รู้ว่าแค่อย่างที่บอกรู้ว่าอ๋อจีถ่ายละครอยู่อย่างนี้แค่นี้เองครับผมแต่เราถึงถึงรู้พวกเราก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วครับก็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 ยังไงถ้ามีโอกาสเจอกันก็คือเจอกันอยู่แล้วครับ
เออ เออ ก็ยืนยันว่าคุณชายทั้งหมดไม่ได้มีปัญหากับเจมส์จิเนาะ
ถูกต้องครับทุกคนก็ยังรักกันดีก็ยังคุยเฮฮากันอยู่ในกลุ่มคุณชายก็ยังเล่นส่งรูปกันอยู่ตลอดเวลา
เขาเจอเรื่องเยอะแบบนี้เราจะมีโทร
เวลาเราเจอเขาเราก็จะบอกให้เขาดูแลตัวเขาเองครับแต่ผมเชื่อว่าเชื่อว่าเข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 า เขาสามารถจัดการเขาได้อยู่แล้วครับ
อืมโอ โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจมส์พี่ขอ
เจมส์ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ
แต่ความรักทุกเจมส์นะ เป็นยังไงบ้าง